ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดลต้าพาชิมพามาที่ร้าน Castro Cafe and Bar ร้านนี้เป็นร้านที่ตกแต่งหลายบรรยากาศนะคะ จะมีเหมือนแคมป์ๆนิดนึง แล้วก็เหมือนเรโทรหน่อยๆค่ะ เขาจะตกแต่งด้วยของสะสม หรือเป็นพวกของเก่าอย่างพวกกล้องถ่ายรูปเก่าๆนะคะ ที่สำคัญใครชอบก็สามารถซื้อได้เลยค่ะ ที่ร้านเขายังมีชั้น สอง ให้นั่งชิลๆหรือมาถ่ายรูปก็ได้จ้าร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มร้านเขาก็จะจำหน่ายเครื่องดื่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาเขียวเมนูปั่นโซดา ขนมปังปิ้ง เมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นขนมปังช็อกโกแลตกล้วยนะคะ ราคา สามสิบห้า บาท ขนมปังเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท พวกเครื่องดื่มราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาท อย่างเมนูชาไข่มุกที่เราสั่งมาก็ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทใครที่ติดใจเครื่องดื่มที่นี่สามารถสะสมได้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างเมนูของทางร้านนะคะ ตอนเย็นๆสามารถนั่งชิลจิบเครื่องดื่มเย็นๆได้เลยค่ะกัดร้านแถวป่างิ้ววัดเมงรายอยู่ตรงนู้นร้านเขาอยู่ตรงนี้ใครมีร้านอื่นแนะนำเมนมาบอกกันด้วยนะ